เป็นตัวสินค้านะครับทำการประกอบต่อสายเพื่อเทสแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวดูตัวบีบกันนะครับ ก็ หูตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับสองข้าง ดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็รอบๆตัวเครื่องก็ ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ ส่วนนี้จะเป็นปั๊มลมของลูกค้านะครับ ที่มากับตัวเครื่องเลย ก็ วิธีการใส่ก็แค่หมุน อันนี้ยังหมุนไม่แน่นนะครับ แค่ใส่เพื่อเทสเฉยๆ ลูกค้าได้ไปก็สามารถใช้ประแจหมุนให้แน่นได้เลยนะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ วิธีใช้งานปั๊มลมก็เปิด ดึงตัวนี้ขึ้น แล้วเปิดลมก็เปิดตรงนี้นะครับ ตัวปั๊มลมก็ก่อนใช้งานต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่ทำงานนะครับ ตัวปั๊มลมก็ ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ ต่อมาวิธีการใช้งานเครื่องก็ แค่บิดตัวนี้เองนะครับเขาก็จะกดลง ถ้าต้องการให้ขึ้นก็หมุนกลับ ก็สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ เช็คสินค้าเรียบร้อยพร้อมจัดส่งครับ